หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย เฮ้ยพี่นุกร้องเพราะมากผมชอบพี่นุกร้องมาก ร้องลูกทุ่งเอื้อนๆอะไรเนี่ย แบบ เอื้อนๆเยอะๆเนี่ยโอ้สไตล์พี่นุกเลยเพราะมาก มาร์คคมสันก็ร้องเพราะเออร้องเอื้อนๆลูกทุ่งอย่างเงี้ยพี่แจ็คกี้อย่างเงี้ยสุดยอดมาก ผมเอื้อนบ่ค่อยเก่ง ลูกทุ่ง เจ้าแม่ไอชู ไอชูน่าจะไม่ได้บอกหวยอะไรไอชูน่าจะเล่นไปติดตามไอชูได้นะครับช่องไอชูนะฮะใน TikTok ก็มีนะฮะใน Facebook ก็เฟซพี่สาวผมนั่นแหละจะลงรูปลงอะไรนั่นแหละ <laughs> ฝากติดตามหลานสาวด้วยอนาคตน่าจะเปิดร้าน ร้านกาแฟไอชูนะ เหมาะกับเพื่อชีวิตขอบคุณครับ ปลูกผักซ้อมละคร <laughs> ล่าสุดไอชูไปปลูกผักแล้วก็ซ้อม acting ละครนะฮะ <laughs> ดูได้ใน TikTok นะฮะ พระเอกของเรื่องราว ออกตามหาถึงต้นตอ บทผู้ร้ายเป็นไผนอ อยากสิพ้ออยากสิเห็น จนมือหนึ่งได้หูได้เห็นว่าเป็นไผ บ่แม่นย้อนเขา เป็นย้อนเจ้าให้ใจเขาไป เรื่องราวของบทผู้ร้ายเป็นนางเอกอ้ายทำร้ายอ้ายเอง เจ้านั้นมันเก่งคงบ่ฮู้ถ้าบ่ได้เห็น ตัวแสดงที่เป็น เจ้านั้นเล่นได้อย่างแนบเนียน เรื่องนิทานตอนจบสอนให้ฮู้ว่า หากว่าไผเข้ามา บ่ต้องระแวงบ่ต้องสับสน เมื่อสุดท้ายความฮักขึ้นอยู่กับคนสองคน บ่ต้องโทษอีกคน ให้โทษคนที่เป็นของเฮา เพลงนี้เรียบเรียงโดยอาจารย์จินนี่ภูไทยนะครับ master ออกมาเรียบร้อยแล้ว รอแค่ถ่าย เอ็ม วี แล้วก็ พี อาร์ กัน น่าจะลง TikTok ก่อนก่อนเพลงออกเลยนะครับ หกโมงเรามีรัดกันโอเคแล้วไปดู เอ้ย ใกล้หกโมงแล้ว เดี๋ยวจะปิดให้ดูนะฮะ ถ้าหกโมง จะปิดไลฟ์ให้ไปดูเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ช่วงหกโมงเย็นเลย ออฟโชว์กีตาร์นะครับเอาโชว์อูคูเลเล่ก่อนได้ไหม นี่ ขอบคุณครับขอบคุณของขวัญนะครับ อาจจะอ่านซื้อว่าท่านนะฮะ จิ๊บพี่จิ๊บเจี๊ยบหรือเปล่าไปเจี๊ยบขอบคุณครับ เหนื่อยไหมคืนก็ มันดึก แต่ก็สนุกมากนะฮะ ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ฮะ หนังสือเล่มเก่าเหรอ อะคูเลเล่มันดีไหนเนาะ นั่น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  สอลอแสแลกลับมายังทำเป็นน้ำตาพังทำเป็นน้ำตาไหลมือที่เจ้าบอกว่าบ่ฮักอายเจ้ายังจำได้อยู่บ่นอบ่ต้องมาเว้ามาตัวลอบ่ต้องมางอให้เปลืองน้ำลายบ่ต้องมาเว้าให้ตายใจแม่นสิเฮ็ดจังใดอายก็บ่คืน คงสิเจ็บจากเขาก็จะกลับมาเฮ็ดโตเบิดค่าใครสิไปเอาตอนคบกับเฮาก็ลอยเว้ากับเขายามคบกับเขาก็คงสิเว้ากับผู้อื่นบ่ต้องมาฝืนบีบน้ำตาอ้ายบ่มีคำปลอบดอกเด้อล่ะมีแต่คำสิด่าและซ้ำเติมอย่าคิดอย่าหวังว่าสิเริ่มใหม่ กับบ่ได้สั่งเจ้าดอกปานใด แต่ย้อนว่าเจ้าเคยเฮ็ดอ้ายเจ็บหลายบ่อยากยกหัวใจ ให้คนจังเจ้าอีกแล้ว คนอย่างเฮาบ่อ่านหนังสือเล่มเก่า อิหยังเก่าๆบ่อยากเอามาใส่ใจ อ้ายบ่ได้ลืมแต่บ่ได้อยากกลับไป อวยไปทางใหม่ทิ่มกันแล้วอย่ากลับมา คนอย่างเจ้าบ่เคยเห็นค่าดอกน้ำตา ถึกทิ่มถึกปาบัดสิว่าขอโทษเด้อจำเอาไว้เด้อเธอเจ้ามันของเน่าเน่า หนังสือเล่มเก่า เฮาบ่อยากอ่าน
เขาทำให้ผมเราเป็นผมตรงนะวะ
ฮะ
เขารีดผมเราเกินไปเหรอ
ตรงเลยบ่
แมนงงผม
เอากระซะผมก็คักเลย
ชะคักแล้วหมวดพ่อมา
ผมบ่ตรง
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ไปเราจะมีอซอไปเลี้ยงข้าวครับ
ลอตเตอรี่ผมประมาณปึกใหญ่ๆครับถูก
ตัวเบิร์ดไปเนี่ย
ถูกอยู่สองแผ่นนะครับ
แผ่นละสองพันบาท
ใช่ครับ
แล้วลอตเตอรี่คุณได้มาฟรีไหม
ก็มีซื้อเองตั้งเยอะไงคุณก็เห็นหรือเปล่า
โอ้ได้สี่พันอยู่มาก็ได้ก็คุ้มน่าจะคุ้มอยู่ ถูกทุกงวดเลยเนาะ
มึงงวดที่แล้วไม่ถูก
งวดที่เข้าประชุมกันที่ตรวจป่ะ
งวดนั้นถูกใบหนึ่งไง
อ๋อ งวดก่อนปีใหม่อ่ะ
โอ้คือบเป็นจังสิอ่ะ เดี๋ยวใส่หมวกไปก่อน ต้องเยี่ยวเท่านั้นวะ ตาก่อน กินหยัง
หวัดดีหวัดดี
บูชาไหมบูชาไหม
เออบูชาบูชา ขอบคุณพี่กิฟต์นะครับขอบคุณครับ เขี้ยวไม่มีเหล็กดึงครับฟันล้อฮะ อ๋อสามพัน เอาแค่หูพี่ปายเขามากขึ้นสามพันเนาะ วิถีคนดังเนาะ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับผมออฟสเตทฟันนะครับเป็นนักร้องสังกัดค่าย เอส พี ในเครือซิงมิวสิกอยู่บ้านสิงห์เหมือนกันนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับมีช่องนี้เป็นช่องหลักของ TikTok นะครับ off underscore สองสาม แล้วก็ช่องใหม่ช่องสำรองคือ off underscore stf นะครับส่วน Facebook ส่วนตัวนะครับ off state fun ภาษาไทยนะครับแล้วก็มีแฟนเพจนะครับ off state fun sp นะครับผมฝากติดตามด้วยแล้วก็ ไอ จี นะครับ off underscore stf หนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับและช่อง YouTube ด้วยครับ off state fun sp นะฮะ เป็นไม่ใช่สิ off state fun นะฮะ YouTube นะฮะก็มีเพลงสมพงษ์ที่อยู่ในนั้นแล้วก็ฝากติดตาม ช่อง ของค่ายนะ เอส พี Music นะครับเพลงเฟซอ้ายนี่คือเก่าก็อยู่ในช่องนั้นนะฮะขอบคุณมากนะฮะขอบคุณที่ติดตามกันนะสามพันสองร้อยท่านนี้นะฮะ ขอบคุณที่รักกันนะฮะขอบคุณที่เข้าไปติดตามนะฮะ ขายเก่งไม่มีงานให้ขายแล้วครับช่วงนี้ฮะปกติจะมาไลฟ์สดขายงานฝากติดตามฝากด้วยนะครับกลุ่มปิดเท่านั้นนะหนึ่งร้อยบาทนะครับ ที่ผับนั่นนี่หรือที่ร้านนั่นนี่นะฮะฝากติดตามด้วยนะครับการนี้ใกล้จะถึง หนึ่งพัน ท่านแล้วดันๆไปถึง หนึ่งพัน ท่านนะครับ อันนี้สามารถแคปไว้ย้อนหลังได้นะครับเวลาผมมีงานฮะ <laughs> เอาบนของขวัญครับพี่กุ๊กไก่เอามาเรื่อยๆเลยครับครับครับพี่ปอพี่หญิง พรชนกอ่าพี่หนึ่งนะฮะ มันตึกตึกตักตักสร้างมาตำใจคักแท้นอนางเอ้ย เคยเป็นคนเฉยเมยมาและถือใจเสยเมื่อได้พบเจ้า คนคืออายทรงโจรแต่ใจอ่อนโยนขอวอนนอนเว้า อยากได้เจ้าเป็นแฟนจับมือควงแขนคือทรงสิเข้าท่า
เชื่อ
เลยแต่งมาเป็นเพลงให้มันบรรเลงแนวเพลงอินดี้ หมดทั้งใจที่มียกให้คนดีพร้อมนามสกุล ลุ้นว่าเธอสิมักคักหรือเธอบ่มักคักพร้อมใบสมัครคักทั้งใจบักคักลุ้น ฝากเพลงนี้ให้ลมช่วยต่อยนักขอให้ใจบางบางของน้องพองโตเปิดรับอ้ายเข้าไปในใจเป็นไปได้ไหมเป็นอ้ายได้บ่สิดูแลบ่ให้ล้นขาดยังเพียงแค่นางสั่งมาอ้ายสิหามันให้พอ ให้พอใจเจ้า เอาฝากคำหักให้ลอยลมล่องไปพร้อมกับความห่วงใยจากใครคนหนึ่ง
ไปความความห่วงใยของใครคนนั้น
ส่งไปถึงหากเพลงนี้ดังขอให้เจ้าจงฟังตั้งใจเด้อละว่าทุกคำที่เขียนมาจากทุกความรู้สึกก็สารภาพว่าใจดวงนี้นั้นมีแต่อยู่ดูมีแต่อยู่หูแน่
เอ้า
เด้อน้อง นางตังตาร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 ังตาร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 ัง ไปห้อง
เอ้าไปแล้วบ่
หิวข้าว
กำลังเปิดคอร์ดเพลง
เออเอามา เปิดมาเปิดมาจะร้องเพลง ไม่ก็มีข้าวส่งมาแล้วก็กินนิดหน่อยแล้วนะครับ
โอ้ย อืม
มาคมสันจัดการ
เอออย่าไปว่าน้องชายตื่นตั้งแต่เก้าโมง
คุณตื่นกี่โมงพี่ปาย
ผมไปส่งเขาน่ะ
เก้าโมง
ไม่สิบ สิบเอ็ดสิบสอง
เพลงยัง
แต่เมื่อวานคุณร้องเพลงนั้นเท่มากเลยนะ
ฮัลโหลป๊าป้าเหรอ
มีถั่วไหม
อ๋อมีโทรไหมอ่ะ <laughs> เฮ้ยมันเท่เลยเพลงนี้เป็นสไตล์ละตินสามช่าอะไรนิดหน่อย
ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรละ
ของไททศมิตรนะครับ
โอ้ โอ้ยขายถั่วให้คุณอยู่
อีนี่เดินทางจากอินเดีย ทิ้งลูกทิ้งเมียไปหาเงิน เอตัวใดวะคอร์ดเอ เงิน มีมั้งเอนี่
โอ้ระวังขาจะโดนแบน
ซ้ำนี่ก็สิแบนบ่
เอาโลดครับแบนโลดเขาคงถูกแบนไปแล้วถามก่อน
เฮ้ย ไม่ใช่
ฝากถึง